สวัสดีครับ ครูชื่อนายเจริญบุตะเขียวนะครับ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไปนะครับ ก็ยินดีที่ได้รู้จักพวกเราทุกคนนะครับ
คำถามแรกนะครับ อยากทราบว่าหน้าที่ของกลุ่มบริหารทั่วไปคืออะไรบ้างครับ
นะครับกลุ่มบริหารทั่วไปนั้นนะครับเป็นกลุ่ม ที่สร้างบรรยากาศนะครับ การเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนนะครับหรือนอกห้องเรียนนะครับ โดยกลุ่มบริหารทั่วไปนั้นจะมีสโลแกนนะครับในการบริหาร ว่า สะอาดร่มรื่นปลอดภัยพร้อมสุขอนามัยเพื่อลูกเตรียมอุดมศึกษานะครับ ซึ่ง ในในกลุ่มบริหารทั่วไปนั้นนะครับก็จะมีงาน อนามัยนะครับก็เป็นงานที่คัดกรองลูกๆนักเรียน ที่มาเรียนทุกคนนะครับในเรื่องของ ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เช่นนี้นะครับทางกลุ่มบริหารทั่วไปโดยงานอนามัยนั้นนะครับก็จะดูแล ในเรื่อง การคัดกรองการ ตรวจ antigen test นะครับหรือแม้แต่มี แผนเผชิญเหตุในเรื่อง การติดเชื้อโควิดนะครับก็จะมีห้อง School Isolation ในในโรงเรียนของเตรียมอุดมศึกษานะครับอันนี้ก็เป็นแผนเผชิญเหตุไว้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนั้นนะครับ เราก็จะมีงานประกันอุบัติเหตุนะครับ ในงานประกันอุบัติเหตุนั้นนะครับก็เป็น งานที่รองรับนะครับในเรื่องของ การ ออกกำลังกายการเล่นกีฬาเพื่ออาจจะหกล้มหรือ ขับขี่ยานพาหนะนะครับก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุทั้งนี้ทั้งนั้นงานประกันอุบัติเหตุก็จะดูแลนะครับ ในส่วนหนึ่งนั้นนะครับ ก็จะมีโรงอาหารนะครับที่สะอาด ถูกสุขลักษณะนะครับไว้บริการอีกส่วนหนึ่งนั้นนะครับ ก็จะดู ความสะอาดโรงเรียนต่างๆนะครับไม่ว่า จะเป็นสวนหย่อมนะครับสนามฟุตบอลนะครับหรือ สนามหน้าหม่อมหลวงปิ่นอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ กลุ่มบริหารทั่วไปหัวหน้างานนะครับก็จะได้ช่วยกันนะครับ พร้อมที่จะ บริการลูกๆนะครับที่จะได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับ
ต่อไปนะครับ อยากทราบว่ากลุ่มบริหารทั่วไปนี้เกี่ยวข้องกับนักเรียนอย่างไรครับ
กลุ่มบริหารทั่วไปนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับลูกๆไม่ว่าการไม่สบายนะครับทางกลุ่มบริหารทั่วไปก็จะมี ห้อง พยาบาลนะครับคอยดูแลรักษาแล้วก็ จะประสานหน่วยงานข้างนอกนะครับให้ ในการส่งต่อนะครับ อีกส่วนหนึ่งนั้นนะครับก็ดูแลความสะอาดในเรื่องของห้องน้ำห้องสุขานะครับแล้วก็ ดูแลความสะอาดโรงอาหารเพื่อการรับประทานอาหารของลูกๆนักเรียนนะครับ
ในอนาคตอันใกล้นี้ครับ ทางโรงเรียนมีโครงการใหม่อะไรบ้างที่สามารถเล่าให้พวกเราฟังได้บ้างครับ
ครับ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับพร้อมกับกลุ่มบริหารทั่วไปนั้นนะครับก็ มีโครงการนะครับในเรื่องของ จัดสร้างโรงอาหารใหม่นะครับที่ทันสมัยนะครับซึ่ง จะมีโต๊ะอาหาร สำหรับในการรับประทานอาหารชั้นที่หนึ่งนะครับส่วน ชั้นที่สองนั้นก็จะเป็นห้องประชุมนะครับอันนี้ก็ เป็นโครงการที่ กลุ่มบริหารทั่วไปนะครับได้ได้มีโครงการนะครับแล้วก็ กลุ่มบริหารทั่วไปนั้น ก็ปฏิบัติประจำก็คือจะทำให้โรงเรียนร่มรื่นนะครับโรงเรียนสะอาด เพื่อ ต้อนรับลูกๆนักเรียนที่จะเข้ามาเรียนชั้นม สี่ หรือนักเรียนที่เรียนชั้นม ห้า ม หก แล้วนะครับกลุ่มบริหารทั่วไปก็ จะเป็นปฏิบัติหน้าที่ตามปกตินะครับ
สุดท้ายนี้ครับ อยากให้ท่านรองฝากอะไรถึงนักเรียนเตรียมอุดมรุ่นที่ แปดสิบห้า หน่อยครับ ที่กำลังจะเข้ามาเรียนหนังสือ
ครับก็เชิญชวนนะครับลูกๆนักเรียนนะครับก็ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับเป็นโรงเรียน ผู้นำทางวิชาการนะครับแล้วก็กลุ่มบริหารทั่วไปนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการ จัด สภาพแวดล้อมห้องเรียนนะครับจัดสภาพแวดล้อมโรงเรียนให้สะอาดร่มรื่นแล้วก็ยินดีต้อนรับลูกๆเข้าสู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาทุกคนครับครับสวัสดีครับ